ในการที่เราไปเดทกันครั้งแรกนะคะ ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องมีเซ็กกันในเดทแรก คือไม่ว่าจะเป็นชายฝรั่งผู้ชายไทยผู้ชายชาติไหนก็ตามแต่คุณต้องป้องกันตัวเองนะคะป้องกันตัวเองจากโรคจากการท้องไม่พึงประสงค์หรืออะไรก็ตาม
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับป้าแก้วชาแนล ป๊าดผมหงอก <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวจะย้อมผมแล้ว มีแต่คนทัก <laughs> เอาล่ะค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันของป้าแก้วนะคะสำหรับอาทิตย์นี้คืออาทิตย์นี้หยุดทั้งอาทิตย์นะก็จะพูดแบบเนี้ยนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือจำเป็นไหมที่นัดเดทครั้งแรกแล้วเราจะมีเซ็กส์กับผู้ชายที่เราไปเดทด้วยนะคะ อันนี้มันก็เป็นเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวที่ที่เราสามารถแนะนำกันได้ คือมันในการที่เราไปเดทกันครั้งแรกนะคะ ถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องมีเซ็กกันในเดทแรก คือคนอันนี้มันมันแล้วแต่อารมณ์พาไปแล้วแต่บริบทของแต่ละคู่ในการที่ออกเดทนะคะ ว่าคุณจะ เดทในครั้งแรก แล้วมีอะไรกันเลยไหม หรือว่ารอสักสองสามเดทก่อนไหมถึงจะมีอะไรกันนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่คน คือถ้าสมมุติว่า คุณ คุณไม่หมายนะคะ คุณหรือคุณคุณแน่ใจว่าคือเขาไม่ทิ้งคุณแน่ หรือว่า อ่ะไม่แน่ใจละว่ามึงจะทิ้งกูหรือไม่ทิ้งกูแต่ก็ลองดูนะคะ เพราะว่า บรรยากาศมันพาไปนะคะ สิ่งแรกที่ที่เราต้องคำนึงถึงคือก็คือ เราต้องป้องกันตัวเองต้อง save ตัวเองคือถุงยางอนามัยนะคะ ตามโรงแรมตามอะไรทุกที่มันต้องมี ถ้าไม่มีก็ให้ไอ้ผู้ชายมันลงไปซื้อนะคะ คือ คืออย่าเล่นสดนะคะ เพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะท้องไหมในการที่เรามีอะไรกับผู้ชายคนนี้นะคะ และสอง เราไม่รู้หรอกว่าเขามีโรคอะไรไหมปลอดโรคไหมหรืออะไรไหมนะคะ แต่คือคือเราก็ไม่ได้ว่าเขาสกปรกหรืออะไรนะคะ แต่มันก็เป็นอะไรที่คือเรามันต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะ คือหนึ่ง เกิดเราท้องไม่พึงประสงค์แล้วผู้ชายได้เราแล้วชิ่งเทไปทำไงใช่ไหมคะ หรือถึงเขาไม่เท แต่ แต่ เขาไม่เอาเรา หรือเขาไม่เทละแต่เขาเอาโรคมาติดเราใช่ไหมคะ หรือถ้าบางคนก็ ก็ยังไงล่ะ ถ้าคุณไม่รู้สึกว่า เฮ้ย การมีอะไรกับฝรั่งแล้ว แล้ว เขาทิ้งเรา แล้วคุณด้อยค่าตัวเองหรือดูถูกตัวเองนะคะ ว่าตัวเองไร้ค่าหมดราคาหมดอะไรอย่างเงี้ย คืออย่าไปคิดอย่างนั้นนะคะ การที่เรามีอะไรกับผู้ชาย มันไม่ได้หมายความว่าเราจะจะด้อยค่า คือ ถ้าเราไม่บอกใครก็ไม่มีใครรู้นะคะ คือเรารู้อยู่แก่ใจของเรา แต่ถ้าเราไม่บอกใครก็จะไปมีใครรู้กับเรา ใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องในห้องของเรานะคะ แต่ส่วนใหญ่คุณจะไปบอกเพื่อนคุณนะคะ ว่าเฮ้ยคุณไปปรึกษาว่ามีอะไรกับผู้ชายคนนี้แล้ว อ่า อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คุณไปบอกเขา แล้วคุณคิดเหรอว่าเขาจะไม่ไปบอกใครนะคะ ถ้าคุณคุณคิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรก็ ก็วินวินกันทั้งสองคู่สองสองฝ่ายมันก็ไม่มีปัญหา อันนี้คุณทำไปเลยนะคะ เพราะว่าในการ ที่เราไปเดทกับฝรั่ง เดทแรกเราจะมีอะไรกับเขาหรือไม่มีมันขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะไปปรึกษาใครอะไรที่ไหนเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับบรรยากาศพาไป มันขึ้นอยู่กับคุณสองคนนะคะ หลายคู่ เจอกันในเดทแรกแล้วก็มีอะไรกัน เขาก็อยู่ด้วยกันรอดนะคะ อยู่ด้วยกันตลอดรอดฝั่งจนกระทั่งถึงแต่งงานเลย บางคู่นะคะ รอไปจนกระทั่งสองเดทสามเดท นะคะถึงมีอะไรกัน แล้ว ผู้ชายก็มาเททีหลังก็มีนะคะ มันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้ ไม่มีเครื่องการันตีว่าเรามีอะไรในเดทแรกหรือเอ่อในสองสามสี่มันจะ การันตีว่า เขาจะเอาเราถาวรแต่งงานกับเราจนกระทั่งแต่งงานหรือเปล่าอันนี้นะคะ มันแล้วแต่นะคะ แล้วแต่คนแล้วแต่คู่ แต่ สิ่งอย่างหนึ่งที่ป้าแก้ว อยากเตือนซ้ำแล้วซ้ำอีกก็คือเราต้องรู้จักป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะเดทในครั้งไหนหรือมีอะไรกับ กับผู้ชายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายฝรั่งผู้ชายไทยผู้ชายชาติไหนก็ตามแต่คุณต้องป้องกันตัวเองนะคะ ป้องกันตัวเองจากโรคจากการท้องไม่พึงประสงค์หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ แล้วถ้าสมมุติว่ามีอะไรกันแล้วเขาเทเราแล้วคุณรู้สึกเศร้าเหลือเกินตัวเองไร้ค่าเหลือเกินผู้ชายไม่ต้องการฉันคือฉันรู้สึกอกหักฉันรู้สึกเสียหน้าฉันรู้สึกเสียใจฉันเป็นคนไม่มีค่าขนาดนั้นเหรอเขาถึงไม่เอาฉันคุณอย่าคิดอย่างนั้นนะคะคุณอย่าดูถูกตัวเองนะคะใครมันจะดูถูกเราก็ช่างแต่เราต้องไม่ดูถูกตัวเองเราต้องเชียร์ตัวเองนะคะคือเราคิดซะว่าเฮ้ยมันก็เป็นประสบการณ์ชีวิต นะคะประสบการณ์ชีวิตชีวิตหนึ่งของเรา กับผู้ชายไทยนะคะเด็กๆสมัยเนี้ย เขาก็มีอะไรกันใน ใน อายุน้อยๆกันอยู่แล้วเขาก็ไม่หมายนะคะ อันนี้ป้าแก้วไม่ได้มาสอนหรือพูดชี้แจงหรือชี้นำให้เรา ซ้ำซ้อนนะคะ <laughs> คือกลัวโดนกลัวกลัวโดน กลัวโดนบล็อกคำหยาบนะคะก็เลยซ้ำซ้อนอะไรแบบนี้ไปก่อนนะคะคือไม่ไม่ต้องไปคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีนะคะอย่าด้อยค่าตัวเองอย่าดูถูกตัวเองนะคะไอ้การที่เรามีอะไรกับใครแล้วมันไม่ใช่เรื่องน่าเสียหายเลยสมัยทุกวันนี้นะคะถ้าเรารักเขาเขารักเราในณขณะนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นผู้หญิงง่ายแล้วในอนาคตเราจะกลายเป็นคนไม่ดีไม่มีใครเอามันก็เป็นไปไม่ได้นะ มองไปรอบๆตัวเรานะคะสังคมทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วปีนี้ปีสองพัน สองพันยี่สิบสองนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะโลกมันหมุนไปไปแล้วเราจะไม่ใช่ว่าไม่สอนให้รักนวลสงวนตัวแต่ทุกวันนี้ อะไรมันก็เปลี่ยนแปลงคือคุณ ลูกหนึ่งลูกสองแล้วคุณจะมาห่วงตัวทำไมนะคะคุณจะมาห่วงตัวเพื่ออะไรป้าแก้วไม่ได้มามาบอกให้คุณต้องง่ายนะเจอผู้ชายคนไหนก็วิ่งชนวิ่งสัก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 เลยไม่ใช่คือเราต้องดูด้วยนะคะว่า เอ่อ เขาอย่างไรกับเรายังไงอย่างอ่ะสมมุติถ้าสมมุติว่าเราติดต่อฝรั่งในใน ในเว็บเดทหรืออะไรก็ตามแต่แล้วเข้ามาหาเราที่เมืองไทยนะคะเพื่อที่จะมาเที่ยวกับเราคนเดียวในทริปเนี่ยในสิบห้าวันหรือเดือนนึงเขาจะมาอยู่กับเราเลยโอเคเราไปกับเขานะคะคือไม่จำเป็นต้องมีอะไรกันในคืนแรกก็ได้นะคะแต่ส่วนของป้าแก้วนะคะแก้วจัดการในคืนแรกเลยกลัวเขาไม่เอานะคะ <laughs> นะคะ โจ๊กแต่จริงๆก็จริงๆนะคะแล้วทีนี้เราไม่จำเป็นต้องต้อง ต้องมีอะไรกับเขาก็ได้นะคะเพราะว่าเฮ้ย เขามาหาเราเขาตั้งใจมาหาเราส่วนเรื่องเขาจะเทเราหรือไม่หลังจากที่เขากลับประเทศเขาแล้วนั่นคือเป็นอีกเรื่องนึงช่างมันนะคะแต่การที่เขามาหาเราแล้ว ในในเดทแรกนะคะป้าแก้วแนะนำว่าอย่าเพิ่งพาไปเจอครอบครัวเรานะคะ หรือถ้าคุณมั่นใจว่าเออ มันไม่เทกูแน่คือพาไปเจอครอบครัวเลยหรือถ้าคุณรับได้ว่าเฮ้ยพาไปเจอครอบครัวแล้วเกิดมันมันเทเราก็ไม่เสียหายไม่อะไรไม่ฟังชาวบ้านมันจะนินทาอะไรก็ปล่อยเขาไปพาไปเลยก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้เปิดเผยอะไรทุกอย่างนะคะ ว่าเราไม่มีอะไรปิดบัง หรือบางคนนะคะ ฝรั่งมาเซอร์ไพรส์ไม่ได้มานัดเรานะคะอยากเจอเราเราแค่ช่วงอาทิตย์หนึ่งหรือสองสามวันอันนี้คุณอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปกับเขานะคะเพราะอะไรเพราะว่าไอ้การที่ผู้ชายมาแบบเซอร์ไพรส์แล้วต้องการที่จะมาเจอเราแค่อาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองวันสามวัน นะ โดยที่เขาจะมาอยู่เป็นเดือน แต่เฮ้ยมาเจอกูแค่วันสองวันหรืออาทิตย์หนึ่งแล้วเวลาที่เหลือมึงไปหาใครใช่ไหมคะเพราะว่าเขาไม่ได้ทำงานที่นี่เขามีมีเพื่อนที่นี่นั่นหมายความว่าเขานัดผู้หญิงในหลายๆจังหวัดในหลายที่เพื่อที่จะมาเจอแล้วไปหาไปลองดูว่า ใครที่ถูกใจเขามากที่สุดอันนี้เราอย่านะเราต้องห่วงตัวไว้บ้างนะคะอันที่อันบางครั้งนะการง่ายก็เป็นการดีสำหรับคนบางคนนะคะแต่บางครั้งการที่ได้อะไรมายากมันก็จะเป็นอะไรที่น่าหวงแหน นะคะเป็นอะไรที่น่าหวงแหนเป็นหรือเป็นอะไรที่เขาไม่เอาเลยก็ได้นะคะ <laughs> มันมันแล้วแต่อยู่กับบุคคลเป็นสอดอส่วนตัวของผู้ชายคนนั้นหรือถ้าสมมุติว่า เฮ้ยรักเขาอะเออไม่เป็นไรมันจะเทก็ช่างมันนะอย่างน้อยๆมีอะไรกัน <laughs> เป็นที่ระทึกก็ยังดีนะคะ ฝนเห็นไหมคะเมฆครึ้มมาละ ฝนกำลังจะตกนะคะ เออนะคะ ก็ อย่างหัวข้อเรื่องที่ป้าแก้วว่านะคะก็สรุปได้ประมาณนี้นะคะว่าจำเป็นไหมที่จะมีเซ็กกับผู้ชายในเดทแรกนะคะคุณก็คงจะได้คำตอบแล้วนะคะว่ามันเป็นเรื่องของ เรื่องส่วนตัวของคนคนนั้นนะคะไอการที่เราไปมีอะไรกับใครเราไม่ได้ไปเป่าประกาศให้ใครรู้จักหรือว่ามันไม่มีบาร์โค้ดตรงนี้ว่าอ่าเสร็จผู้ชายไปแล้วนะก็ไม่จำเป็นต้องบอกใครจริงไหมคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้ลูกสาวดีใจค่ะออกมาวิ่งเล่นนะ <laughs> เอาละค่ะ ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ